แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 นะครับมีคนแสดงความคิดเห็นมาน่าสนใจคนนี้บอกว่าผู้สูงอายุคือกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนและต้องการใช้เงินมากที่สุด ใครเกริ่นมาด้วยประโยคนี้นะครับหลายท่านคงอยากจะฟังแนวคิดและความคิดความเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน คนนี้แชร์มานะครับพิมพ์ความคิดความเห็นมาว่าผู้สูงอายุคือกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนและต้องการใช้เงินมากที่สุดและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดครับ ในประเด็นของความเดือดร้อนและต้องการใช้เงินเนี่ยนะครับใช่เลยนะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยรายได้หนึ่งเลยคือรายได้น้อยนะครับ สองคือ นะเวลาเขาได้รับเงินเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายจริงๆในการดำรงชีวิตนะครับเพราะเขารายได้น้อยไงเงินมันก็จะต้องกลับหมุนกลับเข้าไปในระบบใช่ไหมมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบอย่างหนึ่ง นั่นเองนะครับเพราะนั้น มันก็เจาะจงเข้ากลุ่มเป้าหมายเลยนะครับเพราะว่าทางโครงการนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายคือให้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในเฟส2เนี่ยชื่อโครงการคือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มผู้สูงอายุ นะครับมันก็จะเข้าตรงตัวเลยในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับถ้าเกิดให้เจาะจงไปที่กลุ่มเป้าหมายคือผู้ ที่เกษียณแล้วผู้ที่มีเบี้ยยังชีพคนชรานะครับมันก็จะล็อกเข้ากลุ่มเป้าหมายแล้วก็ นะครับโอนง่ายด้วยนะโอนสะดวกด้วยนะเพราะว่ากลุ่มนี้ข้อมูลมีอยู่แล้วอะนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยโอนกันได้รับเงินชรานะครับกันหมดเลย นะครับบัญชีเนี่ย ไม่มีถูกปิดแน่นอนนะครับ บัญชีต้องใช้รับนะครับเงินผู้สูงอายุอยู่แล้วในทุกๆเดือน เพราะนั้นก็จะเข้ากลุ่มเป้าหมาย ได้ทันทีนะครับทันทีทันใด เพราะนั้นผมเห็นด้วยนะว่าน่าจะลองปรับนะครับรูปแบบดูเพราะว่าผมว่ามันปรับได้แหละนะครับโครงการนี้คือโครงการนี้มันก็จะมีเฟสต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับก็เอาสักเฟสหนึ่งสำหรับผู้ที่ตกหล่นนะครับกลุ่มผู้สูงอายุ นะที่ไม่ได้อยู่ในเฟส1เฟส2นะครับหรือเฟสผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ที่ไม่ลงทะเบียนไม่เคยลงทะเบียนนะครับก็อาจจะเป็นเฟสนี้นะครับคือทำในช่วง ไตรมาส1ไตรมาส2ไม่ได้ก็อาจจะไปปลายปีก็ได้อย่างน้อยให้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ได้มีความหวังอะไรแบบนี้นะครับ ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ คนนี้ให้ความเห็นว่านะครับใช่ค่ะเราอายุ65แล้วนะครับอยู่คนเดียวให้คนอื่นทำเขาทำให้ก็ว่าอยู่ขั้นตอนที่3และรอพอมาวันที่22บอกว่าลงทะเบียนไม่ผ่านเสียใจมากเลยอันนี้เป็นกำลังใจให้นะหลายท่าน พอตรวจสอบสิทธิ์แล้วมันมีปัญหาอะไรแบบนี้มันก็ขึ้นว่าไม่ผ่านนะครับ ก็ มีปัญหาหลายคนเลยนะครับทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทเฟส2ผมลงทะเบียนแล้วนะครับคิดว่าผ่านแต่ทำไมไม่ผ่านไม่รู้ผิดตรงไหนนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งสามารถติดต่อ 1111 ได้นะครับ นะติดต่อเข้าไปแต่ หลายคนบอกว่าติดต่อยากมากนะครับโทรไปไม่ติดนะครับ อายุ 60 ปีจะต้องลงทะเบียนทำไมส่วนใหญ่จะไม่มีรายได้อันนี้เห็นด้วยเพราะ 60 ปีเนี่ยคือผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วนะส่วนใหญ่จะเกษียณแล้วบางคนนะครับเขาเป็นคนเก่งจริงนะครับและเขาก็ถูกจ้างต่ออันนั้นก็มีแต่ส่วนใหญ่คนที่เก่งแล้วก็ถูกจ้างต่อเนี่ยมันจะอยู่ในระดับ เรียกว่าผู้บริหารหรือระดับที่ปรึกษา ซึ่งเงินเดือนเขาเยอะอยู่แล้วล่ะมันก็จะตัดไปเขาคงไม่ได้หวังเงิน10,000หรอกนะครับเงินเดือนเขาเยอะอยู่แล้ว ระดับผู้บริหารน่ะนะแต่ ระดับเราท่านระดับเรานะครับที่เงินน้อยๆนะครับหาเช้ากินค่ำพอเกษียณแล้วบางคนไม่พอกินไม่ได้เก็บเงินมานะครับก็ลำบาก หน่อยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ น่าแจกในความคิดความเห็นของผมนะ คนนี้บอกว่าก็โอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุเลยง่ายๆนะครับหลายท่านให้ความคิดเห็นแบบคล้ายๆกันคือถ้าจะแจกก็ให้กลุ่มผู้สูงอายุเลยนะครับ นะผมก็หวังว่าคลิปที่พยายามเอาความคิดความเห็นของแต่ละท่านเนี่ยมาแชร์กันเนี่ยนะครับ เสียงเหล่านั้นจะไปถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจะได้ลองพิจารณานะครับในเฟสต่อไปเพราะว่า นะครับมันสามารถเปลี่ยนได้หมดอะนะไม่ว่าเฟสไหนนะครับเฟส3เฟส4เฟสอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองพิจารณาดูสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่ได้ลงนะครับมาไม่ได้ลง ทะเบียนมาแล้วก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ นะครับจริงๆนะที่จำเป็นจะต้อง ใช้เงินก้อนนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือใช้เงินก้อนนี้ในการใช้จ่าย นะครับก็หวังว่าเสียงจะส่งไปถึงทุกๆท่านนะครับที่เกี่ยวข้อง นะจะได้ ลองพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับ ทุกท่านเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามานะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ